โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Spirit Master นะ รางวัลของคนที่อดทนรอนะครับผมก็คือแรกๆเนี่ยอย่างที่เรารู้กันใช่ไหมว่าเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะเน้นไปในทางของสายเติมและส่วนใหญ่นะครับ ทำให้คนเล่นเนี่ยบางคนเนี่ยก็มีเลิกเล่นไปบ้างเนาะ แต่ว่าก็ยังมีคนที่เล่นอยู่นะครับ ใครที่เล่นอยู่แล้วเป็นสายฟรีเนี่ยบอกได้เลยว่า ไอ ดี ของคุณจะเติบโตมากแน่นอนนะครับ ถ้าคุณเนี่ยยิ่งเล่นไปไกลๆใช่ไหมรอบแรกเนี่ยคุณอาจจะเล่นไปได้ไม่ไกลนะครับ อาจจะทำกิจกรรมแล้วฟาร์มของเนี่ยได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่พอมารอบนี้บอกเลยนะครับ รอบที่แล้วเนี่ยคุณก็ได้ตัวละครได้พวกอาวุธลับไปอัพตัวใช่ไหมการเล่นเนี่ยคุณก็จะผ่านพวกเอ่อในส่วนของเมืองแห่งการสังหารผ่าน ในส่วนของตรง เอ่อเกาะเทพสมุทรนะครับ ผ่านไปไกลใช่ไหม เราก็ได้รับของที่เพิ่มมากขึ้นนะครับผมบางทีนึกนานไปหน่อย ไม่ค่อยได้เล่นนานอ่ะโอเค ก็สามารถใช้ของเดิมในการที่เรามาจะมาตีมาหลอมเหล็กได้นะครับเนาะของพวกนี้เราก็รู้อยู่แล้วเนาะมันจะฟาร์มได้ทั้งหมดสามจุดนะครับ ก็จะมีไม้มีถังน้ำแล้วก็มีแร่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันดีกว่านะครับ แลกทรัพยากรนะครับ ใช้เหล็กขาวตรงนี้นะในการแลกก็ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับผมเหล็กขาวถ้าใครมีเหลืออยู่ก็เอามาแลกได้นะครับเศษเหล็กก็เอามาแลกได้ตรงนี้นะครับ ในส่วนของขายจำกัดเวลาก็เป็นการ เอ่อน่าจะต้องเติมเงินเนาะอ่าตรงนี้นะครับ อืมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เติมเงินครับขอโทษที มันจะเป็นการที่เราเอาเหล็กมาแลกนะครับเหล็กกล้าที่เราตีมาแล้วนะ ก็จะเป็นแพ็คเหมือนกับข้าวก่อนนั่นแหละ ตรงนี้ก็จะมีสามตัวเหมือนเดิมนะครับ เอ่อสิบห้ากล่องเนี่ยแลกได้ทั้งหมดสิบครั้งก็เท่ากับว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบกล่องนะครับ ก็แนะนำแลกเป็นอันนี้ก่อนก็ได้เนาะแล้วก็จะมีอีกอันนึงนะครับที่เราควรที่จะแลกไว้ ก็คือตรงนี้ครับผมมันจะมีในส่วนของปีปิตงด้วยนะ ก็จะมีปีปิตงนะครับแต่ว่ายังไม่มีหลงหลงนะใครขาดตัวไหนเนี่ยจะแลกตัวนั้นก็ได้นะครับใครขาดทางเฉินก็แลกทางเฉินก็ได้ใครขาดหกปีก็แลกหกปีก็ได้นะครับแต่ผมก็ทำไปแล้วเนาะว่าตัวไหนเนี่ยควรที่จะแลกนะครับผมหลักๆเลยหกปีกับป๋อเนี่ยเราจะฟาร์มได้อยู่แล้วเนาะถ้าใครขาดทางเฉินเนี่ยก็แลกทางเฉินได้นะเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยก็ น่าจะได้ปีปิตงกันแล้วเนาะอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผมสามารถมาแลกกันได้นะหลักๆเลยก็แลกกล่องนี้ก่อนก็ได้ครับแล้วก็จะมาเป็นกล่องตรงนี้เนาะอ่ะถือว่าค่อนข้างคุ้มมากๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ สำหรับคนที่เอ่อมีของเยอะอยู่แล้วนะครับมันก็จะยิ่งได้เปรียบเนาะเพราะว่าเราก็สามารถใช้ต่อเนื่องได้นะบางคนเนี่ยอาจจะแลกแค่ตัวละครนะครับอาจจะเหลือแร่พวกนี้อยู่เก็บไว้อยู่อ่ายังไม่ได้ใช้อะไรก็สามารถมาแลกตรงนี้ได้ค่อนข้างคุ้มนะ หกกล่องนะครับแลกได้ทั้งหมดสี่สิบครั้งโอ้โห หก สี่เท่าไหร่ยี่สิบสี่ก็น่าจะสองร้อยสี่สิบเนาะสองร้อยสี่สิบกล่องโอ้โหเรียกได้ว่าแบบจุกๆครับอืมไม่รู้ผมคิดเลขผิดหรือเปล่านะแต่ว่าทำไมมันเยอะเลยเนาะ เยอะมากครับผม แต่ว่าเราก็ต้องใช้ในส่วนของแร่พวกนี้เยอะเหมือนกันนะครับผมเนาะถ้าใครเล่นไปไกลเนี่ยก็จะได้เปรียบนะ เพราะว่าเราจะได้ฟาร์มของได้เยอะนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันฟาร์มได้มากน้อยขนาดไหนเนาะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะ แต่ก็พยายามจะอัปเดตข้อมูลให้เรื่อยๆแล้วกันนะสำหรับ ในส่วนของเกมนี้เนาะพวกกิจกรรมนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่เข้ามาแล้ว แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ที่ยังไม่เข้าเนี่ยก็ดูเป็นแนวทางนะครับ จะได้แบบว่าดองของดองอะไรรอ หลักเลยนะครับ ให้เราไปฟาร์มในส่วนของเมืองแห่งการสังหาร นะครับเมืองแห่งการสังหารให้เราฟาร์มให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่เรา จะไปได้ครับผม แล้วมันก็จะมีเศษพวกนี้ให้เราซื้อด้วย แต่ผมไม่ได้เล่นแล้วผมก็ไม่ได้ซื้อนะ อ่ะเราก็กดกวาดล้างไป เมืองแห่งการสังหารนะครับ มันก็ อ่ะเดี๋ยวกดออกมาก่อน จะได้เป็นแร่นะครับ อืม ได้เป็นแร่ก้อนสีดำๆเนาะ อ่ะ ก็ได้เป็นก้อนแร่นะครับ ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ แต่ว่ามันไปแล้วเนาะ แล้วก็จะเป็นเกาะเทพสมุทรนะครับ อีกอันหนึ่งผมจำไม่ได้ละ น่าจะเป็นด่านเนื้อเรื่องเนาะ ที่เราจะต้องไปกวาดล้างแล้วมันจะได้ไม้นะครับ เกาะเทพสมุทรน่าจะได้เป็นในส่วนของถังน้ำนะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครยิ่งเล่นไปไกลเนี่ย ก็จะยิ่งได้ ของที่เยอะขึ้นเนาะ แล้วก็คนที่ดองพลังงานไว้ ก็จะได้รับในส่วนของไม้ที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีกิจกรรมอื่นๆเนี่ยจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะ จะอัปเดตแค่กิจกรรมที่มันสำคัญสำคัญเนาะ พวกตัวละครใหม่ พวกกิจกรรมที่มันคุ้มๆนะครับผม โอ้โห บอกได้เลยว่าใครที่ยังเล่นอยู่เนี่ย ยิ่งเติบโต ยิ่งเติบโตนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่า อันดับตอนนี้พลังเท่าไหร่กันแล้วนะ โอ้โห เซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยขึ้น หนึ่งพัน เอ็ม แล้วนะ อืม ตอนนั้นแค่ประมาณ หกร้อย เนาะ ตอนนี้ขึ้นมา พัน เอ็ม แล้ว ถือว่า ขึ้นมาเยอะมากๆนะครับ แล้วก็กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่คุ้มจริงๆนะ ใครที่รอกิจกรรมนี้อยู่เนี่ยก็ควรที่จะมาเล่นมาฟาร์มนะครับผมทุกๆวันนะ อย่าให้พลาดนะครับ กิจกรรมนี้ย้ำเลยว่าอย่าให้พลาดเนาะ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันก็ จำกัดแค่รายวันนะ โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ